ทุกคนเขาก็พากันเจอคู่กันหมดแล้วนะ วินันดาโชคดีมากเลย เลิกกับคู่มั่นไป และไม่นานก็ได้แต่งงานกับอีกคน แล้วทีนี้ก็ราณี ก็กำลังจะได้ไปแคนาดาแล้ว ฉันจะต้องหาคนดีๆรวยๆแล้วก็ อยู่เมืองนอกให้เธอให้ได้เลย
โอ้ยไม่ค่ะพี่ฉันไม่อยากไปต่างประเทศนะคะ
รู้ไหมฉันไม่อยากได้ความเห็นจากเธอเลย
ค่ะแต่เราพูดถึงคู่ของฉันไม่ใช่เหรอ
เธอจะกวนฉันไปถึงเมื่อไหร่ อย่านั่งนี่ไปที่อื่นเลยไป
ไปไหนล่ะ
นี่เธอถามฉันว่าต้องไปไหนเหรอปกติเธอก็ไม่อยู่ติดบ้านหรอกนะจะต้องมีข้ออ้างไปโน่นไปนี่ตลอดเลยนี่ คือที่สวนชาลิมาเนี่ยพวกเขาพากันถ่ายหนังปัญจาบกันอยู่ ไปชวนชานีให้ไปด้วยกันสิ
ไงชะนีไงเลิฟลี่
ไงเลิฟลี่
ไงคะพี่
สวิตาทำอะไรอยู่เหรอ
<laughs> ตอนนี้พี่เขาน่ะวางแผนหาผู้ชายที่มาจากเมืองนอกให้ฉันอยู่ค่ะ
อ๋อเหรองั้นพี่เธอก็ได้ข่าวที่ราณีจะแต่งงานแล้วสินะ
ใช่เลยค่ะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ฉันแต่งกับคนจากลอนดอนหรืออเมริกาดูสิมันแฟร์ตรงไหนอะคะฮะคนจากกาปูทาลาที่ดีๆก็เยอะไปเธอไม่มองคนหล่อๆที่นี่เลยน่าเบื่อที่สุดอะ
ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าพวกเธอเป็นอะไรกันไปหมดแล้วถ้ามีคนจากเมืองนอกมาขอสาวๆจะดีใจมากเลยนะ แต่ดูราณีสิร้องไห้โฮเลยที่จะต้องไปอยู่ที่แคนาดาแล้วเธอ ก็ไม่อยากออกจากชรันทระกับกปูทลา
ใช่ชานีพี่ของฉันบอกว่าที่สวนชาลิมาตอนนี้น่ะมีพวกที่กำลังถ่ายหนังปัญจาบกันอยู่ไปดูกับฉันไหมได้สิฉันไปด้วย เลิฟลี่ ฉันไปไม่ได้แล้วล่ะเธอไปเถอะนะจ๊ะ ชานีไม่แฟร์เลยอ่ะ
ใช่ชานีถ้าอยากไปทำไมไม่ไปล่ะ
ไม่ค่ะพี่เราพากันออกไปเที่ยวทุกวันแบบนี้มันดูไม่ดีนะ
ผิดตรงไหน เราก็ไม่ได้ห้ามเธอออกไปไหนสักหน่อยนี่
นั่นแหละค่ะ พี่กับแม่นะไม่เคยห้ามไม่เคยปฏิเสธอะไรฉันเลย แล้วฉันจะฉวยโอกาสได้ยังไงล่ะคะ
พอเลยพอพอพอเราพูดถึงเรื่องมาดูเขาถ่ายหนังไม่ใช่เธอไปเป็นนักแสดงน่ะ
ไปเถอะนะ
นี่ถ้าเธออยากไปก็ไปเถอะเลิฟลี่อยากให้ไปด้วย
นะ ทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ คือผมวางแผนอนาคตนะครับ
ชาค่ะ
เห็นไหมเธอน่ะไม่น่าไปคอยแย่เขาเลยว่าเขาไร้ประโยชน์อย่างนั้นไม่เอาอ่าวอย่างนี้ดูนั่นสิเขากำลังวางแผนอนาคตของตัวเองอยู่ด้วยนะ
ไม่ใช่หรอกค่ะพี่ ฉันรู้จักเจ้าสมองไม่มีรอยหยักนี่ดีเขาแค่แกล้งทำเป็นฉลาดต่อหน้าพี่เท่านั้นแหละค่ะ เดี๋ยวนะคะฉันจะไปดูหน่อยว่าเขาวางแผนอะไรอยู่ ไหนแม่ขอดูแผนแกหน่อยสิ
เฮ้ยแม่นี่อย่าแม่ครับอย่า
นี่หุบปากแล้วนั่งลง
แม่ครับแม่ครับแม่ครับ
<gasps> อุ้ยตายแล้ว โอ้ โอ้นี่คืออนาคตของแกอย่างนั้นเหรอ ทำไมมีแต่เลิฟลี่ล่ะฮะ
ก็นั่นอนาคตของผมไง
แกบ้าไปแล้วเหรอแม่จะตีให้ตัวเขียวเลยคอยดูนะแล้วก็จะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยนี่ทำไมแกต้องเขียนชื่อเลิฟลี่เยอะแยะขนาดนี้ด้วยฮะ
แม่นะไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่างป้าครับบอกแม่ให้หน่อยสิครับว่าทำไมผมถึงต้องเขียนชื่อเลิฟลี่ด้วยผมจะเขียนว่า Lovely Woman ต่างหากล่ะผมฝันว่าจะทำร้านเป็นของตัวเองยังไงล่ะครับเหมือนที่กัปปุทลามี Pretty Woman ชลันทราก็จะมี Lovely Woman ไง
แน่ใจนะว่าแกกำลังเขียนชื่อร้านอยู่นะ
จะเป็นอะไรได้ล่ะโหป้าครับป้าดูแม่สิครับแม่ดูคิดถึงเลิฟลี่มากกว่าผมซะอีกใช่ไหมล่ะถ้าเกิดแม่คิดถึงเธอมากขนาดนั้นเนี่ยก็ให้ผมแต่งงานกับเธอสิครับ
ก่อนทำแบบนั้นฉันน่าจะฆ่าตัวฉันเองไม่ก็แกนั่นแหละ
อ่ะ ชาจ้ะ นี่ขนมกับชาอร่อยมากนะ มีเยอะด้วยแม่ซื้อมาจากตลาดนะ
ฉันไม่ค่อยหิวนะ
มีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรงั้นเหรอ ทำไมถามแบบนั้น
ฉันก็แค่ถามไม่เห็นเป็นอะไร ร้องไห้ก่อนมาเหรอ
เปล่านี่
ไม่มีใคร ห้ามน้ำตาตัวเองได้หรอก ร้องออกมาเถอะ นี่ ใจเย็นๆ ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ไม่ต้อง เธอจะพูดไปทำไมล่ะ
บอกสาเหตุมาทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ทะเลาะกับสามีมางั้นเหรอ
เราต่อสู้กับคนได้ แต่กับโชคชะตา เราสู้ไม่ได้
ใจเย็นๆ พอแล้ว มาทุ เธอเคยเป็นคนร่าเริง แล้วตอนนี้ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ว่าไงล่ะ บอกมาเถอะ เป็นอะไร
ฉันบอกเธอแล้วไงไม่มีอะไรคือ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะ ก็แค่นั้นเอง
ก็เห็นอยู่เนี่ย
ฉันว่าพวกเรา ไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่มองเห็นหรอก
เล่าให้ฉันฟังได้นะ ถ้าเธออยากเล่า ขอพูดอะไรหน่อย ตอนนี้ราณีกำลังจะแต่งงาน ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ต้องหาแม่บ้านใหม่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็ค่อยเลือกคนที่ไว้ใจได้แล้วกัน
เดี๋ยวฉันจะหาคนใหม่
วันนี้เพิ่งจะรู้เองนะว่าสองคนน่ะไม่ได้คิดว่าฉันเป็นเพื่อนเลย อะไรกันเนี่ยหงุดหงิดใส่ทำไมอ่ะ ฉันเปล่าสักหน่อยนะพูดเรื่องจริงชัดๆฉันเห็นมาทุมาบ้านเธอแต่กลับไม่ยอมเรียกฉันนั่งคุยกันเพลินแล้วมานั่งดื่มชากันสองคนเธอลืมฉันไปได้ยังไงเนี่ยฉันกับมาทุกำลังคุยเรื่องราณี ฉันก็หวังว่าพ่อของราณีจะเลือกคู่แต่งงานที่ดีและเหมาะสมให้กับเธอได้นะก็แค่นั้นมันแน่อยู่แล้ว พ่อแม่ที่คิดถึงตัวเองก่อนลูกมันไม่มีหรอกนะ
นี่สวิตา ราณีโชคดีจริงๆนะ
เอ๊ะ คือยังไงอะ
โถเอ้ยไหนเธอเคยบอกว่าจะให้เลิฟลี่น้องเธอแต่งงานไปอยู่ต่างประเทศโดยเร็วที่สุดนี่นะแต่กลับกลายเป็นราณีที่ได้แต่งก่อนเนี่ย
พูดอะไรกันมาทูโถเอ้ยเอาราณีมาเทียบกับน้องฉันได้ยังไงฮะตอนนี้ฉันกำลังหาคู่ที่เหมาะสมกับเธอมากที่สุดให้กับน้องฉันอยู่นะจ๊ะ <laughs> อีกไม่นานฉันคงได้เอาขนมให้พวกเธอกินแน่ให้ถึงเวลานั้นก่อนค่อยเอามาค่อยว่ากันตอนนี้กินก่อน อันนี้
ฉันคุยกับพ่อสื่อไปแล้ว คอยดูเถอะเดี๋ยวเธอจะต้องติดต่อมาแน่ๆว่าเธอได้คู่ที่เหมาะสมสำหรับลูกชายของฉันแล้วนะ
แม่ทุกคนที่มีลูกชาย ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นแม่สามีที่ดี และเลี้ยงลูกตัวเองให้เป็นคนดี ถึงจะได้สะใภ้ที่ดีและอีกเรื่องที่สำคัญลูกของเธอต้องรักผู้หญิงคนนั้นให้มากๆด้วยนะ แบบนั้นบ้านของเราถึงจะเหมือนสวรรค์
ค่ะ ฉันเห็นด้วยกับคุณพี่ทุกอย่างเลยทั้งลูกชายลูกสะใภ้ต่างก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ อีกอย่างนาเรนดาก็เป็นคนดีแต่วิเรนดาก็ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนขนาดนี้เขาไม่ยอมมองใครเลยนอกจากชานีคนเดียวอะ
ถ้าทำฉันตกจะทำไง
นี่ไงผมก็รับอยู่
จะรับทันเหรอ
อ๋อ
ทำฉันกลัวอีกแล้ว ใจเต้นแรงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่เริ่มกลัวผมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็จนกว่าเธอจะเลิกแกล้งไง
เอาเถอะ อย่างน้อยก็แก้ปัญหาให้ได้
จะแก้ปัญหาอะไร ฉันไม่หวังอะไรแล้ว
ทำไม?
ผมทำอะไรผิดอีก
อารมณ์เธอ เปลี่ยนเหมือนฤดูกาล ไม่มองหน้าฉันมาตั้ง4 เดือน ตอนนี้ จู่ๆกลับมาหาฉัน เอาแต่ใจตัวเองจัง
เพราะผมไม่อยากให้พี่มาตำหนิผมทีหลังไง
เดี๋ยวก็มีคนเห็นหรอก
ไม่มีหรอก ถ้าเกิดมี ผมจะบอกไปเลย ว่ามันบ้านผมมาตอนไหนก็ได้
ที่เวลาอย่างเงี้ยกล้าพูดนะ
ก็ต้องกล้าสิ ผมกลัวที่พี่พูดมากกว่า ผมก็เลยต้องกล้ามากขึ้น จะมาเคร่งครัดอะไรเนี่ย
จะอะไรก็ช่าง ยังไงฉันก็คิดถึงเธอนะ
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่คิดถึงผม ผมคงแย่
เอนี่ ไม่เห็นมีใครอยู่เลยทำไมร้านโล่งแบบนี้ชานี
ร้านไม่ได้โล่งหรอกครับคุณ อ้าวพี่สะใภ้ยินดีต้อนรับครับ
วิเรนดาล่ะ
ออกไปทำงานนะครับ
กลับมาตอนไหนคะ
เขาบอกว่าอีกเดี๋ยวจะกลับมา
ฝากบอกด้วยนะคะว่าเรามา
พี่สะใภ้ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก็รอเธอ
ใช่ชาน
ผมีจะขอเอาเช็คไปขึ้นเงินสักครู่หนึ่งผมกลัวมันจะช้าเดี๋ยวธนาคารจะปิดซะก่อน
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะคุณไปได้เลย
ขอบคุณนะเลิฟลี่
เดี๋ยวฉันจะดูแลร้านให้เองไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ นี่ชานีเห็นหรือยังว่าถ้าไม่มีบ้าปูสักคนพี่วิเรนดาวุ่นมากแค่ไหนใช่ เห็นด้วยเลยทำอะไรหน่อยสิฉันคุยกับเขาแล้วเขาจะคุยกับพี่เจสซี่แล้วไงต่อก็ต้องอดทนรอไปก่อนรออย่างเดียวฉันไม่อยากรออีกต่อไปแล้วนะเขาคุยให้แน่นะถามให้แน่ใจ เลิฟลี่รอก่อน สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะรับอะไรดีคะ
คือเขาอยู่ไหมคะ
ใครคะ
ก็คนที่อยู่ร้านทุกวันนี่คะผิวสีแทนๆหน้าตาหล่อๆนะคะ
ไม่อยู่ค่ะต้องการอะไรบอกเราได้นะ
ฉันอยากได้น้ำหอมนะคะ
กลิ่นไหนคะ
คือเขารู้ว่าฉันชอบแบบไหนทุกครั้งที่ฉันมาที่นี่เขาก็จะหยิบน้ำหอมที่ฉันชอบให้ทันทีเลยฉันไม่เคยต้องบอกอะไรเขาเลยค่ะ
อู้เหรอคะคนที่คุณกำลังพูดถึงใช่คนที่ตัวเล็กๆไหม แล้ว
อ๋อค่ะค่ะคนนั้นแหละที่พูดถึงอะ
โอ้ งั้นเหรอคะ คุณไม่ได้กำลังหาคนที่สูงๆหล่อๆใช่ไหมคะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เปล่านะก็คนนั้นก็หล่อค่ะแต่ผู้ชายอีกคนที่สูงๆหล่อกว่ามากทั้งหล่อแล้วก็ใจดีเลยอะว่าแต่ คุณถามฉัน ไปทำไมเหรอคะ
อันที่จริงนะคะสูงหล่อๆที่คุณพูดถึงน่ะเป็นสามีของเธอ
โอ้
ส่วนเจ้าตัวเล็กที่คุณตามหาน่ะเขาน่ะเป็น
เออ อืม
นี่ ช่างมันเถอะค่ะ บอกมาค่ะอยากได้อะไรคะ
เออ ไม่ดีกว่าค่ะตอนนี้อารมณ์เปลี่ยนแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ดีกว่าไม่เอาแล้ว
อ๋อฮะ เดี๋ยวคุณคะแต่ว่าคุณ
ไม่ค่ะเดี๋ยวซื้อใหม่ค่ะไม่เอาแล้ว
อุ้ย อ้าว โอ้ย ชะนีฉันมั่นใจมากว่าเธอไม่ได้อยากได้น้ำหอมอะเธอมาเพื่อแอลวิเดนดาต่างหากและจะบอกให้ ไม่หึงหรือไงอะอยู่เฉยได้ยังไงเนี่ย แล้วยังไง นี่ชะนีวันหนึ่งวันหนึ่งมีผู้หญิงมาที่นี่มากหน้าหลายตาเลยนะ แล้วเกิดวันหนึ่งพี่วิเดนดาพลาดท่าเข้ามันไม่มีวันนั้นหรอก ฉันคงเป็นคนเดียว ที่อยู่กับเขา และเป็นคนเดียวตลอดไปด้วยโอ้โห <laughs> มั่นใจมาก ไหนบอกมาสิว่าอยากได้อะไร เดี๋ยวฉันจัดให้เอง
เลือกสิ
ชานี คุณมาทำอะไรเนี่ย
ฉันก็แค่ผ่านมา เลยแวะมาเจอคุณหน่อย ไปไหนมาคะ
ออกไปทำงานมา แล้วอามาล่ะ
ออกไปธนาคารค่ะ
ผมบอกให้เขารออยู่ที่ร้านน่ะ
โถเอ้ยหงุดหงิดทำไม อีกเดี๋ยวก็มา
ไม่ได้หงุดหงิดแค่ไม่ชอบน่ะ
เป็นอะไรล่ะ นี่รู้สึกเหนื่อย หรือตกใจที่เห็นฉันที่นี่ ชะนีฉันกลับก่อนนะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่
บาย
<laughs>
มีธุระอะไรไหม
ทำไม อยากมาหาก็ไม่ได้เหรอ
มันก็ได้อยู่แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ฉันกลับก่อนนะพี่เจสซี่คงกำลังรอฉันอยู่นะ
โอเคบาย
อะไรเนี่ย นี่คุณไม่คิดจะรั้งฉันเลยอย่างนั้นเหรอ
อย่าไป
พอเลยตั้งใจทำงานเถอะ ฉันจะไปรอคุยที่บ้านแล้วกัน <laughs> ไปนะคะ
บาย
<laughs> ขอโทษค่ะพี่ที่มัวทะเลถลาย
ไม่เป็นไรหรอก เอาเธอะ พี่กลับคิดว่าเมื่อก่อนน่าจะส่งเธอไปเป็นดารานะ
เหรอคนอย่างฉันจะทำได้เหรอคะ หน้าอย่างฉันเนี่ยนะดารา
<laughs> อะไรกัน ทำไมร่าเริงจัง ทำอะไรมาเหรอ ที่นี่ไม่มีกล้องนะ
พี่อะตอนเราไปถึงพวกเขาก็เก็บของหมดแล้ว
เหรอจ๊ะ ถ้างั้นทำไมกลับบ้านช้า
คือฉันแวะไปร้านสามีมานะคะ
งั้นเหรอ
ขอโทษค่ะฉันควรจะรีบโทรมาบอกพี่ก่อน แต่พี่คะ ฉันอยากเจอเขาจริงๆก็เลยไปที่นั่น แต่ว่าเขากลับไม่อยู่ที่ร้านซะอย่างนั้น
เขาคงออกไปทำงานมั้ง
ค่ะ เขาให้พี่อามานมาเฝ้าร้านแทน แล้วเขาก็ออกไปทำงานข้างนอก
แล้วได้เจอไหม
ได้เจอค่ะ แป๊บเดียวเขาก็กลับเข้ามาพอดี ตอนเข้ามาเห็นฉันเขาตกใจมากเลยนะ
คงไม่คิดว่าเธอจะไปก็ต้องตกใจสิ
ค่ะ จริงด้วยนะ แต่พี่คะรู้ไหม ว่างานที่ร้านมันหนักมากเลย ต้องทำทุกอย่างอยู่คนเดียว ตอนที่บับปูมาอยู่ที่ร้านก็ช่วยได้มาก พี่ตามบับปูกลับมาได้ไหมคะ
บับปูเนี่ยพี่ไม่รู้ ว่าเขาคิดยังไงแต่ว่าแม่เขาน่ะ อยากให้ลูกตัวเองแต่งงานบับปูไม่อยากแต่เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้จนกว่าจะแต่งงานก็เลยกับชรันทระ พี่ว่านะ ให้วเรนดารับผู้ช่วยดีกว่าไหมดีไหม
ค่ะ คิดเหมือนกัน พี่คะ แล้วคุณอาจะให้บาปูแต่งงานกับใครเหรอคะ เขาได้บอกมาหรือยัง
พี่ก็ไม่รู้นะ เห็นว่าคุณอาหาผู้หญิงให้แค่นั้นคงจะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขานั่นแหละ
แต่แบบนี้ไม่ถูกเลยอะตอนนี้บาปูน่ะ ชอบอยู่กับคนอื่นนะคะอะไรนะ
อะไร มีอะไรเหรอ
ต่างหูพี่หายไปไหนคะ
ไม่รู้สิ
ไม่เป็นไรนะ คงอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวฉันช่วยหาค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
จ้ะ ไปตกที่ไหนนะ
พี่คะ
ฮะ
ไม่เจอเลยค่ะข้างบนก็ไม่มี พี่ดูหมดหรือยังคะ
ใช่ชานีพี่หาจนทั่วแล้วไม่เจอเลยอ่ะไม่รู้หล่นที่ไหน
ห้องน้ำห้องนั่งเล่น
ชานีพี่หาหมดแล้ว แต่ก็ไม่เจอเลย
ไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ไม่ได้ออกไปไหนหล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ ที่ไหนสักที่ เดี๋ยวก็น่าจะเจอ พี่คะ ฉันยังไม่ได้ดูอีกห้องนึงเดี๋ยวฉันไปดูให้
ที่ไหน
ในห้องนอนฉันนะคะ
จะไปหล่นในนั้นได้ไง
ถ้าเกิดหาจนทั่วแล้วไม่มี มันก็ต้องอยู่ในห้องนั้นแหละ ก็แค่ดูเฉยๆ
ชานีมันจะอยู่ในนั้นได้ยังไงพี่ไม่ได้เข้าไปสักหน่อย
ฉันกังวลมากไปหน่อย ฉันคิดว่าแม่คงไม่สบายใจแน่
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่แม่ต้องกังวลนี่นา เราแค่หาต่างหูแค่นั้นเอง
ฉันรับเอง ฮัลโหล
ทำไมไม่รับสายมัวทำอะไรอยู่
คือว่าโทรศัพท์อยู่ในครัวน่ะฉันเลยไม่ได้ยิน คือว่าพี่เจสซี่กำลังหงุดหงิดมาก
ทำไมมีอะไร
คือว่าต่างหูของเธอหาย
ยังไง
ก็หมายความว่ามันอยู่ที่ไหนสักที่
นี่ไม่ใช่หมายความแบบนั้นแล้วหายได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหล่นได้
อ๋อแล้วจะต้องหงุดหงิดทำไม แค่ต่างหู บอกเธอช่างมันเถอะ
อะไรต่างหูทองนะคะ ฉันคิดว่ามันคงจะสำคัญกับพี่เขามากเลยค่ะ พี่นาเรนดาคงเป็นคนให้เธอไว้ จะบอกให้เธอช่างมันได้ยังไงอะ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะมีอะไรด่วนอีกไหม
ก็เปล่าซะหน่อยไม่มี
ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะฉันจะรีบไปหาต่างหูให้เจอแล้วเราค่อยคุยกันนะ